มีนี่ด้วยมีกระเป๋าเก็บ
ซื้อสติกเกอร์ติดเล็บเป็นคริสต์มาสมา
อ๋อถุงใส่ของ ฉันว่าถุงอะไร มันจะเหมือนในห้างหรือเปล่าอ่ะตอนนั้นไป ลองชิมอะไรนะคาราเมลมัคคิอาโต้อะ
อ๋อ
หรือว่ากินค่าคาราเมลเพิ่มไป
หนูมีคาราเมลอยู่หน่อยนึงเดี๋ยวใส่ให้
ไม่มันหอมดี อ๋อหมดพอดีเลย
จ้ะใส่แค่นี้กำลังดี
เออเขาไม่ใส่กันเยอะหรอก
ถ้าปกติถ้าหนูไม่ได้ใส่นั่นน่ะเราจะตัดเอานมออกแต่หนูเอานมใส่ไปแล้วเราต้องใส่นิดเดียวพอ
ค่ะ ที่บ้านมีใบหนึ่งแบบนี้เลย
นี่ไม่ได้ค่อยใช้ไม่ค่อยใช้หรอ
แต่มันหิ้วของหนักมากไม่ได้นะ
มันขาด
เราเอาใส่พวกผ้าห่มไหมพรมหรืออะไรแบบเนี้ยไม่เก็บของ
อ๋อ แบบไปตลาดเนี่ยไม่ได้
ใช่ ในตลาดต้องย่ำฟางค่ะ นี่ก็ย่ำฟางนะแต่เป็นของ โมชิโมชิ
หนากว่า
สลับสี แต่ถ้าเป็นสีเดียวเนี่ยมีเป็น
ดูน่ากินมาก
ดาวแล้วก็เป็น
เนี่ย
ค่ะ
แรก20 บาท
ค่ะ
เจ๊สุการอันหนึ่ง
อะไรคะ
สุการ ดูสัตว์
แต่หนูไม่มี
ไม่มีตาย
รีบไปก่อน เอาไป
อันนี้เป็นแบบสปีด ใช่ ลืมคนจริงๆดื่มไปแล้วหวานชื่นเลย
ถ้าอย่างนั้นลองดูดข้างล่างแล้วก็ดูดข้างบน มันก็จะได้อีก feel นึง อย่าลืมคนนะคะ ขอบคุณนะคะ
สวยเลย
ไม่มี
ไม่สวยเลยกลับมาสวยเลยโล่งเลยโล่งกว่าก่อนเยอะ
ใช่
ถ่ายเข้ามาเยอะๆเลยเยอะเลย
อยากจะ
อะไรจ๊ะ
หลังคาแบบข้างบนรั่วค่ะแต่หนูมีนี่หนูซื้อนั่นมาที่มันเป็นสติ๊กเกอร์อะไรค่ะ
มันต้องทายูรีเทนกันน้ำซึม
แต่ถ้า
มี ทาปูนมันซึมแล้วต้องทาก่อน ต้องขึ้นไปดู
เพราะว่าแล้วอันตรงเนี้ย ตอนแผ่นดินไหวอะจ้ะมันหลุดลงมาใช่มันหลุดลงมา
มันล้าว ไปดูดิ เดี๋ยวตังค์อีกแล้ว
แต่เดี๋ยว
อันนี้จะเป็นสีเหลือง อันนี้สามสี